หลังจากที่เราได้รู้จักกลุ่มบ้านน้ำอ้อมไปแล้ว ยังมีอีกกลุ่มในเขตทุ่งกุลาร้องไห้ ที่ถือได้ว่าเป็นกลุ่มที่มีการเติบโตค่อนข้างรวดเร็ว กลุ่มเกษตรทิพย์ ศูนย์ข้าวชุมชนบ้านอุ่มแสง นำโดยลุงบุญมีสุรโคตร เกษตรกรดีเด่นแห่งชาติสาขาอาชีพทำนา ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ แนวคิดหลักของลุงบุญมีคือ เกษตรกรต้องพึ่งพาตนเองให้ได้มากที่สุด ซึ่งหมายถึงการรวมกลุ่มของเกษตรกรเอง
ในการทำกิจกรรมกลุ่มของพวกผมนะครับในการทำเกษตรอินทรีย์แรกๆนี่ มันค่อนข้างยากนะครับเพราะว่าเกษตรกร เขาก็จะพูดเสมอว่าทำแล้วไปขายให้ใครขายที่ไหนขายเมื่อไหร่ ซึ่งมันเป็นโจทย์ที่ ท้าทายสำหรับสำหรับคนที่เป็นผู้นำกลุ่มการเริ่มต้นแรกๆเลยนี่ก็คิดคนที่มีความคิดเหมือนกัน เป้าหมายและก็วัตถุประสงค์ที่เราทำก็คือ ให้เกษตรกรเนี่ยพึ่งพาตนเองให้ได้มากที่สุดและก็ลดต้นทุนในการผลิตให้ได้เพราะว่าถ้าเกษตรกรยังพึ่งปัจจัยภายนอก โดยเราไม่ได้คิดเลยว่าเราจะหาอะไรที่เป็นวัตถุดิบที่มีอยู่ในท้องถิ่นเราเอามาปรับใช้ เกษตรกรก็จะ ก็จะเป็นอยู่แบบนี้แบบเดิมๆ
กลุ่มบ้านอุ่มแสง ได้มองเห็นช่องทางการตลาดในการแปรรูปข้าว เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่ม และช่วยสร้างงานสร้างอาชีพให้แก่คนในชุมชน โดยมีการแปรรูปข้าวเป็นผลิตภัณฑ์หลากหลายชนิด และด้วยความมุ่งมั่นของลุงบุญมี กับการทำงานที่ยึดหลักในการสร้างกระบวนการเรียนรู้ร่วมกัน มีการบริหารการจัดการที่มีเป้าหมายที่ชัดเจน ประกอบกับทางกลุ่ม เริ่มมีคู่ค้ามีตลาดชัดเจนมากขึ้นจึงทำให้จำนวนสมาชิกของกลุ่มเพิ่มขึ้นทุกปี โดยเฉพาะปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีจำนวนสมาชิกเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
คือในการดูแลสมาชิกเราส่วนหนึ่งเราต้องยอมรับว่ากลุ่มเรายังไม่มีทุนเยอะ นะครับเราก็ทำเครือข่าย ทำเครือข่ายที่จะมาช่วยรวบรวมผลผลิตของเกษตรกรที่เป็นฐานสมาชิกเราในทำในการทำเกษตรอินทรีย์ ข้าวในหนึ่งเม็ดถึงมันจะแตกหัก เราก็พยายามที่จะเอาข้าวมาทำประโยชน์ให้ได้มากที่สุดโดยจะไม่ทิ้งเลย ข้าวที่เป็นข้าวเปลือกเรามาแปรรูปเป็นข้าวสารเป็นข้าวกล้อง เอาเป็นข้าวกล้องงอกพอมาเป็นข้าวกล้องงอก ส่วนที่เศษจากข้าวกล้องงอกเป็นข้าวแตกหักเราก็มาทำเป็นแป้งพอทำเป็นแป้งก็คิดต่อไปอีกว่าทำเป็นแป้งแล้วก็มาทำเป็น ไอศกรีมข้าวกล้องงอกทำเป็นคุกกี้ทำเป็นขนมเปี๊ยะ
สิ่งที่เห็นได้ชัดเจนของกลุ่มบ้านอุ่มแสงนี้ คือการเปิดรับคนรุ่นใหม่เข้ามาทำงานร่วมกับคนรุ่นเก่า โดยร่วมมือช่วยกันพัฒนาให้กลุ่มมีมุมมองที่ทันสมัยและสามารถเติบโตมากขึ้น จากต้นกล้าสู่ชาวนาต้นแบบ โดยกรมการค้าต่างประเทศกระทรวงพาณิชย์